สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั้มบันทึกคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ ปรากฏมานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ใกล้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ คลิกที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ อันนี้นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ TikTok นะครับ เพิ่มบันทึกนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกให้ดูนะครับ นี่นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้กันด้วยนะครับ อ่านในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอนะครับ ที่ต้องการจะเพิ่มบันทึกนะครับ
Imagine being able to build an app with your name on
ผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ
it just by thinking about it. Meet Base forty-four,
ตอนนี้ยอดบันทึกก็มีอยู่
a complete A I creation platform.
หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะ ครับ เดี๋ยวมาดู หลังปั๊มเสร็จนะครับ
Describe what you want
ก็ให้นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ
and watch it take shape.
อ่ะสิบบันทึกนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลอง สัก
You can plan, customize, and expand
สักหนึ่งร้อยบันทึกให้ดูนะครับ
any direction.
นี่นะครับ
From tools built for one
ค่าบริการก็จะอยู่ที่ยัง
to platforms ready for many,
ไม่ถึงหนึ่งบาทด้วยซ้ำนะ ครับ ก็ถือว่าถูก
from passion projects to enterprise-grade systems.
มากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่าง ตรงนี้ได้เลยนะครับ
Everything is built in and ready to launch.
กดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อดีกว่านะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งบอกนะครับ ว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บไซต์นะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีสี่ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสแตกต่างกันไปนะครับนี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับเนี่ยนะครับกลายเป็นเพื่อนเลื่อนดูด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ หรือว่ายอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับ คลิกที่ไลน์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดบันทึกเริ่มทยอยขึ้นบางอย่างนะครับ ตอนนี้ยอดบันทึกก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น สองร้อยยี่สิบ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะปั้มบันทึกคลิปคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ